โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนติดตั้ง Flask กันนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ Flask ด้วยครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิดโครมขึ้นมาเลยครับ พิมพ์ว่า Python นะครับ เล่นมุกครับตะกี้เล่นมุก นี่ครับ เข้ามาที่ลิงก์แรกเลยครับ เสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลือก Python 3.13.5 นี้ครับ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่ครับ ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าของผมมีที่โหลดทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับ งั้นผมจะข้ามมาตอนที่สมมุติว่ามันโหลดเสร็จเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าโหลดเสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มาครับ ให้เราคลิกขวาครับ run as administrator ครับ แล้วก็พอเปิดมานะครับ กด install now แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็เป็นการดาวน์โหลดเหมือนกันครับ ให้เรารอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จ จากนั้นเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เรากดปิดไปได้เลยครับ ปิดไปได้ทุกอย่างนะครับ ต่อมาครับ เราจะมาสอนวิธีเช็คเวอร์ชันของ Python กันนะครับ ให้เรากด Windows R ขึ้นมาครับ พิมพ์ cmd enter แล้วพอได้หน้านี้ขึ้นมาให้เราพิมพ์ Python เว้นวรรคขีดขีด version นี่ครับ มันก็จะบอกเวอร์ชันของ Python เราขึ้นมานะครับ ต่อมาจะเป็นการติดตั้ง Flask นะครับ ให้เราพิมพ์ pip เว้นวรรค install เว้นวรรค Flask จากนั้นเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เราพิมพ์ pip list enter ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นการเช็คนะครับ ว่าเราดาวน์โหลด Flask เรียบร้อยหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเรียบร้อยครับ ให้เราปิดไปได้เลยครับ ต่อมาให้เราเปิด VS Code ครับ พอเราเปิด VS Code ขึ้นมานะครับ ให้เรามาเลือกเลยครับ ตรงไฟล์ แล้วก็ Open Folder ครับ แล้วก็ Drive C ครับ แล้วก็คลิกขวาที่พื้นที่ว่างครับ กด New แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น Flask นะครับ แล้วก็ Enter เลยครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็กด select folder นะครับ นี่ครับเราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นต่อไปให้เรากด new file นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า app.py enter ครับ นี่ครับเราก็จะได้หน้าอันนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นก็ต่อมาพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ from Flask import แล้วก็ Flask แต่ว่า Flask รอบนี้จะให้พิมพ์ตัว F เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จากนั้น enter ลงมาครับ app เว้นวรรคเท่ากับ Flask F พิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ วงเล็บ underscore 2 ตัว name แล้วก็ underscore อีก 2 ตัวครับ แล้วก็ให้เรา enter ลงมาครับ if เว้นวรรค underscore 2 ตัว name underscore 2 ตัว แล้วก็เท่ากับ 2 ตัวครับ แล้วก็ underscore 2 ตัว main underscore 2 ตัว แล้วก็ใช้ตัวนี้ปิดครับ แล้ว enter ลงมาครับ พิมพ์ app run วงเล็บนี่ครับ พอเราพิมพ์เสร็จให้เรามาตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก run Python file ครับ จากนั้นจะเห็นว่าเราได้ลิงก์นี้มาครับ ให้เรากด Ctrl แล้วก็คลิกซ้ายครับ จากนั้นเราจะได้หน้า Google นี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ อันนี้ที่มันขึ้น not found อยู่คือว่าเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลยังไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะครับ มันเลยขึ้น not found ต่อมาเราจะมาลองใส่ข้อมูลกันนะครับ ให้เรามาที่บรรทัดที่2นี่ครับ แล้วก็ enter ลงมา พิมพ์ @app dot route วงเล็บ slash แล้ว enter ลงมาครับ def เว้นวรรค index วงเล็บ แล้วก็ปิดด้วยตัวนี้ครับ enter ลงมา return เว้นวรรคแล้วก็ให้เราเปิดแท็ก h1 ขึ้นมาครับ จากนั้นตรงระหว่างแท็ก h1 นะครับ เราจะพิมพ์ข้อความลงไปครับ เป็นข้อความอะไรก็ได้ครับ ของผมจะพิมพ์ hello fuck by การพิชชา ชื่อผมนะครับ อันนี้เติม ee ด้วย ee เทพซ่า 007 นี่ครับ เมื่อเราพิมพ์แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรงรูปถังขยะนี้ครับ กด Q terminal ไปครับ แล้วก็ให้เรา run Python file มาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ให้เราไปที่หน้าเว็บครับ ลองรีทีนึงครับ นี่ครับ แล้วก็จะได้ข้อความที่เราพิมพ์ตะกี้ขึ้นมาแล้วครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม